ลองนึกภาพดูสิครับ คุณกำลังถือสมาร์ทโฟนที่เบาเหมือนปากกา แต่แรงเหมือนเครื่องจักรกลหนัก นี่คือ iPhone Air ที่กำลังพลิกโฉมวงการมือถือให้เราได้สัมผัสอนาคตในมือ แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของดีไซน์หรูหราเท่านั้น แต่ยังเป็นการท้าทายความคิดของเราเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนที่สมบูรณ์แบบ ด้วยซ้ำอยากรู้ไหมว่าทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ มาดูกันเลยครับ iPhone Air นะเป็นนวัตกรรมการออกแบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Apple ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อ้างอิงจาก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แคลน ดอท คอม สแลช เทค สแลช แกจิต สแลช อาร์ติเคิล สแลช สองศูนย์สองห้า ขีด Apple ขีด event ขีด a ขีด dropping ขีด recap มันคือการผสมผสานความบางเบาอย่างน่าอัศจรรย์เข้ากับพลังการทำงานระดับมืออาชีพทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังจับอนาคตไว้ในอุ้งมือหากเราพูดถึงเทคโนโลยีที่สามารถรวมความบางเบาเข้ากับประสิทธิภาพระดับท็อปได้อย่างลงตัว iPhone Air ก็คือคำตอบล่าสุดจาก Apple ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองผู้ใช้ยุคใหม่ที่ต้องการ ความคล่องตัวความเบาและปะประสิทธิภาพสูงสุดในเครื่องเดียวกันโดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ iPhone ในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์กล้องหรือระบบอัจฉริยะที่ครบครัน iPhone Air ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถสูงแต่ยังคงเน้นความบางเบาตัวเครื่องน้ำหนักเบาและดีไซน์หรูหรารุ่นนี้จึงถูกวางตำแหน่งให้อยู่ตรงกลางระหว่าง iPhone รุ่นปกติกับ Line Pro เพื่อให้ผู้ใช้ได้สัมผัสเทคโนโลยีล้ำสมัยในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นและนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปมันไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนแต่เป็นการเลือกที่สมดุลระหว่างความหรูหรากับความเป็นจริงดีไซน์บางเบาอย่างเหลือเชื่อแต่ทนทานจนน่าตกใจ iPhone Air ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความบางและน้ำหนักเบาเป็นหลักความบางเพียง ห้าจุดหก มิลลิเมตร และน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมทำให้มันเป็น iPhone ที่บางและเบาที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อคุณถือมันในมือคุณจะสัมผัสได้ถึงความพิเศษนั้นทันทีกรอบตัวเครื่องทำจากไทเทเนียมเกรด ห้า เกรด ห้า ไทเทเนียมที่ผ่านการขัดเงาให้เงางามทำให้ดูหรูหราและทนทานสูงด้านหน้าใช้ Ceramic Shield สอง ที่ทนทานต่อรอยขีดข่วนได้ดีขึ้นถึง สาม เท่า และด้านหลังใช้ Ceramic Shield ที่ช่วยเพิ่มความทนทานต่อการแตกร้าวถึง สี่ เท่าทำให้ได้รูปลักษณ์พรีเมียมแต่ไม่ดูเกะกะขอบเครื่องโค้งมนรับกับฝ่ามือขนาดและน้ำหนักถูกออกแบบให้พกพาสะดวกใส่กระเป๋าเสื้อหรือกางเกงได้ โดยไม่รู้สึกเกะกะหน้าจอเป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ Display ขนาด หกจุดห้า นิ้ว รองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้ภาพลื่นไหลสีสันคมชัดแม้กลางแจ้ง และถูกครอบทับด้วยกระจก Ceramic Shield รุ่นใหม่ที่ทนทานต่อรอยขีดข่วนและรับแรงกระแทกได้ดีเพื่อให้ผู้เริ่มต้นเข้าใจง่ายลองนึกถึงการใช้สมาร์ทโฟนที่ไม่ต้องกลัวตกหรือขีดข่วนง่ายๆเหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปนี่คือการออกแบบที่คิดถึงความทนทานจริงๆแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจทำให้หลายคนถกเถียงกัน บางคนอาจบอกว่าความบางเบานี้มาพร้อมกับการแลกเปลี่ยนบางอย่างเช่นความทนทานต่อแรงกระแทกที่อาจไม่แข็งแกร่งเท่าที่คิดแต่ Apple บอกว่ามันทนทานพอๆกับรุ่นโปรคุณคิดอย่างไร มันสมเหตุสมผลหรือเปล่าที่จะแลกความหนากับความเบา มาดูกันต่อครับ เบาแต่แรงด้วยชิป A สิบเก้า Pro หัวใจหลักของ iPhone Air คือชิป A สิบเก้า Pro ที่ใช้สถาปัตยกรรม สาม นาโนเมตรรุ่นล่าสุดชิปนี้มี ซี พี ยู หก จี พี ยู ห้า Neural Engine สิบหก core พร้อม Ray Tracing ที่เร่งความเร็วด้วยฮาร์ดแวร์ทำให้เป็นชิปที่เร็วที่สุดในสมาร์ทโฟนชิป A สิบเก้า Pro ยังมีประสิทธิภาพสูงสำหรับการเล่นเกมระดับ Triple A และการประมวลผล เอ ไอ ที่รวดเร็วบนอุปกรณ์ประมวลผลได้อย่างรวดเร็วและประหยัดพลังงานสูงรองรับการทำงานหลายแอป พร้อมกันเล่นเกมกราฟิกหนักๆได้ลื่นไหลหรือตกแต่งภาพและตัดต่อวิดีโอได้อย่างสบาย iPhone Air มาพร้อม แรม สิบสอง จี บี และความจุเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี หนึ่ง ที บี ซึ่งเพียงพอสำหรับผู้ใช้ระดับมืออาชีพแบตเตอรี่ ใช้งานได้ยาวนานกว่า สิบแปด ชั่วโมงต่อเนื่อง พร้อมรองรับ Fast Charge สามสิบ วัตต์ และ MagSafe Wireless Charging ระบบปฏิบัติการ iOS ยี่สิบหก อ้างอิงจาก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แคลน ดอท คอม สแลช เทค สแลช แกจิต สแลช อาร์ติเคิล สแลช iOS ยี่สิบหก ขีด what ขีด is ขีด new ขีด function พร้อมฟีเจอร์ Apple Intelligence เอ ไอ ในตัวเครื่อง Apple Intelligence ได้รับการผสานรวมเข้ากับแอปและประสบการณ์ต่างๆ เพื่อช่วยให้คุณสื่อสารถ่ายทอดความเป็นตัวเองและทำงานต่างๆ ให้เสร็จเรียบร้อยได้ง่ายขึ้น และยังมีการปกป้องความเอ เป็นส่วนตัวที่เหนือชั้นทำให้คุณอุ่นใจได้ว่าข้อมูลของคุณปลอดภัยแม้จาก Apple เอง การเชื่อมต่อไร้สายใช้ชิป เอ หนึ่ง รองรับ Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth หก รวมถึงโมเด็ม ซี หนึ่ง เอ็กซ์ ที่ให้สัญญาณ ห้าจี ที่ดีขึ้นและประหยัดพลังงานมากขึ้นแบตเตอรี่ออกแบบให้หนาแน่นสูงใช้งานได้ตลอดวันสูงสุด ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงสำหรับการเล่นวิดีโอและชาร์จเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน สามสิบ นาทีเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองคิดถึงการเล่นเกมที่ไม่กระตุกหรือตัดต่อวิดีโอที่ไม่หน่วง นี่คือพลังที่ทำให้ iPhone Air เหนือกว่าสมาร์ทโฟนทั่วไป กล้องเดี่ยวระบบกล้องฟิวชั่น สี่สิบแปด เอ็ม พี แม้ตัวเครื่องจะเน้นความบางเบาแต่ Apple ไม่ลดคุณภาพกล้องลงเลย iPhone Air มาพร้อมระบบกล้องที่ไม่เหมือนใครเน้นคุณภาพและความเรียบง่าย กล้องหลัง สี่สิบแปด เอ็ม พี Fusion Main Camera เลนส์เดี่ยว กล้องหลัก Fusion สี่สิบแปด เอ็ม พี ยี่สิบหก มิลลิเมตร รูรับแสงขนาด หนึ่งจุดหก ระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ optical ที่ใช้การปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์ Focus Pixels หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ภาพถ่ายความละเอียดสูงที่คมชัดและสีสันสดใสแม้ในที่แสงน้อย มีตัวเลือกทางยาวโฟกัสเทียบเท่า ยี่สิบแปด มิลลิเมตร และ สามสิบห้า มิลลิเมตร รองรับภาพถ่ายความละเอียดสูงเป็นพิเศษที่ ยี่สิบสี่ เอ็ม พี และ สี่สิบแปด เอ็ม พี สามารถใช้ telephoto สองเท่าที่มีคุณภาพระดับ optical สิบสอง เอ็ม พี ที่มีรูรับแสงขนาด เอฟ หนึ่ง หก และมีระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ optical ที่ใช้การปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์โฟกัส Pixels หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์รองรับ สอง เอ็กซ์ Optical Quality Zoom ซูมคุณภาพระดับ Optical สอง เท่า สามารถซูมดิจิทัลได้สูงสุด สิบ เท่า โหมดการถ่ายภาพ Flash True Tone Photonic Engine Deep Fusion และ เอช ดี อาร์ อัจฉริยะ การจัดแสงภาพถ่ายบุคคลพร้อมเอฟเฟกต์หกแบบ โหมดกลางคืน พาโนรามาความละเอียดสูงสุด หกสิบสาม เอ็ม พี รูปแบบภาพถ่ายเจเนอเรชันล่าสุด บันทึกภาพถ่ายและ Live Photo ด้วยขอบเขตกว้าง การแก้ไขตาแดงขั้นสูง ระบบป้องกันภาพสั่นไหวอัตโนมัติ โหมดภาพถ่ายต่อเนื่อง แนบข้อมูลพิกัดตำแหน่งในภาพถ่าย รูปแบบไฟล์ภาพที่บันทึก พี เอฟ และ JPEG กล้องหน้า สิบแปด เอ็ม พี Center Stage Front Camera ใช้เซ็นเซอร์สี่เหลี่ยมแบบใหม่สามารถปรับเฟรมภาพเซลฟี่ได้โดยอัตโนมัติ Portrait หรือ Landscape และรองรับคุณสมบัติ Center Stage สำหรับวิดีโอคอลทำให้คุณอยู่ในเฟรมเสมอแม้กำลังเคลื่อนไหว วิดีโอ รองรับการบันทึกวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส Dolby Vision เอช ดี อาร์ มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ Dual Capture ให้บันทึกวิดีโอได้พร้อมกันทั้งจากกล้องหน้านอกจากนี้การถ่ายวิดีโอยังรองรับ Cinematic Mode สี่ เค และ Action Mode ที่เหมาะสำหรับผู้สร้างคอนเทนต์หรือยูทูบเบอร์ที่ต้องการวิดีโอคุณภาพสูงวิดีโอ Quick Take ในแบบ Dolby Vision สูงสุด สี่ เค ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ระบบป้องกันภาพ สั่นไหวแบบ optical ที่ใช้การปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์สำหรับวิดีโอซูมดิจิทัลได้สูงสุด หก เท่าการซูมเสียง และสามารถใช้แฟลชแบบ True Tone ระบบป้องกันภาพวิดีโอสั่นไหวในคุณภาพระดับ ภาพยนตร์ สี่ เค หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี และ เจ็ดสองศูนย์ พี วิดีโอ Autofocus แบบต่อเนื่องนอกจากนี้ยังถ่ายภาพนิ่ง แปด เอ็ม พี ขณะบันทึกวิดีโอระดับ สี่ เค ได้อีกด้วย เพื่อให้ผู้เริ่มต้นเข้าใจลองนึกถึงการถ่ายวิดีโอที่ไม่สั่นแม้เดินเร็วๆ หรือเซลฟี่ที่ปรับเฟรมเอง นี่คือฟีเจอร์ที่ทำให้การถ่ายภาพสนุกขึ้น และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปกล้องเดี๋ยวนี้ทำให้ iPhone Air เน้นความเรียบง่าย แต่บางคนอาจโต้แย้งว่ามันขาดความหลากหลาย เมื่อเทียบกับรุ่นที่มีเลนส์หลายตัวคุณเห็นด้วยไหมว่าการแลกนี้คุ้มค่ากับความบางเบา หรือมันเป็นจุดอ่อนที่ Apple พยายามปกปิด มาดูประสบการณ์การใช้งานกันครับ การใช้งานประสบการณ์ที่ลื่นไหลและชาญฉลาด Apple Intelligence เอ ไอ เซลขับเคลื่อนด้วยชิป A สิบเก้า Pro ทำให้ฟีเจอร์ เอ ไอ เช่นการแปลภาษาแบบเรียลไทม์ผ่าน AirPods Pro และความสามารถด้าน Visual Intelligence ทำงานได้รวดเร็วและปลอดภัยบนตัวเครื่อง จอแสดงผล หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ที่สว่างและลื่นไหลเป็นพิเศษทำให้การใช้งาน iOS ยี่สิบหก ที่มีเอฟเฟกต์ Liquid Glass ดูงดงามและตอบสนองได้รวดเร็วทันใจ Action Button Camera Control ยังคงมีปุ่ม Action Button ที่ปรับแต่งได้และปุ่ม Camera Control สำหรับการถ่ายภาพที่รวดเร็วฉับไว จากการทดสอบใช้งานจริง iPhone Air ตอบสนองได้ไวมาก เปิดแอปในเสี้ยววินาที การสลับระหว่างแอปไม่มีอาการหน่วงเล่นเกม สาม ดี หรือกราฟิกสูงได้ลื่นไหลตัวเครื่องไม่ร้อนจัดแม้ใช้งานต่อเนื่องยาวนาน แต่ก็มีอาการอุ่นๆอยู่บ้างด้านกล้องถือว่าทำได้ดีเยี่ยมในทุกสภาพแสงแม้มีแค่กล้องเดียวโดยเฉพาะโหมด Portrait และในโหมดที่ตัดขอบและจัดการแสงเงาได้เป็นธรรมชาติ ส่วนวิดีโอให้ความนิ่งและเสียงคมชัดเหมาะกับการถ่าย vlog หรือคลิปสั้นๆ เพื่อโพสต์บนโซเชียล แต่การซูมหรือถ่ายมุมกว้างอาจเป็นข้อจำกัดของกล้องรุ่นนี้หน้าจอ แสดงผลแบบ ProMotion ที่มีอัตรา refresh ปรับได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เล่นเกม หรือชมคอนเทนต์วิดีโอ ได้ลื่นไหลการสัมผัสดีไม่มีอาการหน่วง หรือ delay หน้าจอกระจกเคลือบกันรอยนิ้วมือดีมาก ไม่ต้องเช็ดบ่อยๆเบาบางพกพาง่ายดีไซน์สวยงามเป็น fashion phone ที่น่าใช้งานถ้าไม่ซีเรียสเรื่องกล้องครบครัน iPhone Air คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่หลงใหลในดีไซน์ต้องการสมาร์ทโฟนที่บางเบาและโดดเด่นที่สุดในตลาดตอนนี้ต้องการประสิทธิภาพระดับโปรจากชิป A สิบเก้า Pro สำหรับการใช้งานต่างๆ และเล่นเกม โดยไม่ต้องการเครื่องหนาและหนักใช้กล้องถ่ายภาพทั่วไปภาพบุคคลและวิดีโอคุณภาพสูง โดยไม่เน้นซูมระยะไกลหรือมุมกว้างพิเศษหากคุณพร้อมแลกกล้อง เสริมบางอย่างเช่น ultra wide และ telephoto กับประสบการณ์ใหม่ที่ปฏิวัติวงการมือถือเพราะประสิทธิภาพระดับท็อปที่ซ่อนอยู่ในตัวเครื่องบางเบาที่สุด iPhone Air คือคำตอบที่ไม่ใช่ แค่สมาร์ทโฟน แต่เป็นงานศิลปะการออกแบบที่ผสานวิศวกรรมบ่งบอกถึงรสนิยมของผู้ใช้ iPhone ได้อย่างชัดเจน และนี่คือจุดที่อาจจุดประกายการถกเถียง บางคนอาจเห็น iPhone Air เป็นการปฏิวัติที่สมบูรณ์แต่คนอื่นอาจมองว่าการลดเลนส์กล้องเพื่อความบางเบานั้นเป็นการเสียสละที่ไม่คุ้มคุณคิดอย่างไร มันเป็นการเลือกที่ฉลาดหรือเป็นการยอมจำนนต่อเทรนด์ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย